สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้า วันนี้พี่ธนนัทมาก่อไฟให้วัวผิงค่ะ
ก่อไฟให้วัวผิง เนี่ยเขาจะล้อมเนี่ยเขาเนี่ยเห็นไหมทะยานเขาใส่ไฟเลยอ่ะ คือเขาหนาวอ่ะเออนะ ลุกดูไอ้ตัวนั้นดิ <laughs> ก็ใช่ เขาหนาวแฟนบอกว่าเขาหนาว อ้าวไอ้ตัวนี้อยากเป็นหนุ่มแล้ว
ช่วงนี้ที่ฟาร์มนะคะ ทั้งฝนทั้งหนาวอะค่ะ ฝนตกแดดออกนะคะ ประปรายทั้งวันเลยอะค่ะ แล้ววัวเขาก็เหมือนจะหนาวนะคะ แฟนเขาก็เลยมาก่อไฟให้วัวผิงอะค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นป่านะคะ มีต้นไม้ที่หัก เยอะเลยนะคะ ต้นไม้ที่ล้มโดยธรรมชาตินะคะ วันนี้เอา buggy มาเนื่องจากว่าต้องกันฝนนะคะ ถ้าฝนตกก็คือไม่ต้องขับรถ เร็วๆหนีฝนเหมือนอย่างคราวที่แล้วอีกแล้วนะคะ วันนี้เอา buggy มาเลยเนี่ยค่ะ ต้นไม้ต้นนี้เขาล้มโดยธรรมชาติเลยนะคะ ก็ต้องเผาแล้วอะค่ะ
คุณสมบัติของ buggy คันนี้ก็คือลุยได้ทุกที่คล้ายๆกับมอเตอร์ไซค์เลยอะค่ะ แต่ว่าเขาจะมีอะไรพิเศษกว่าก็ตรงที่มีหลังคาเนี่ยแหละ <laughs> หลังคากันฝนได้อะค่ะ เพราะว่าแฟนพี่ธนนัทเนี่ยชอบก่อไฟกลางฝนนะคะ
สำเร็จแล้ว เย้ เอารถไถค่ะ พี่ธนนัทอาสาจะนั่งเฝ้าที่นี่แหละ <laughs> หวังว่าคงไม่มีจิงโจ้วิ่งเข้ามาทักทายนะ
คือโดยปกติแล้วนะคะ บริเวณนี้จิงโจ้จะเยอะมากเลยวิ่งกันเต็มเลย บางตัวก็จะนั่งบางตัวก็จะต่อยกันจะเล่นกันอยู่ในบริเวณนี้ค่ะ พอเห็นพี่ธนนัทกับแฟนมาเขาวิ่งหนีหมดเลย <laughs> คือมองมาจากบ้านก็เห็นแล้วอะค่ะ
เป็นครั้งแรกนะคะที่กล้าอยู่ในป่าคนเดียว โดยปกติแล้วจะกลัวจิงโจ้นะคะ แต่ตอนนี้ เขาก็กลัวเราเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่ไปใกล้เขาอ่ะเขาก็จะไม่มาจู่โจมเราอยู่แล้ว เขาว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ก็อยู่ห่างๆเขาคงไม่วิ่งถลามา <laughs> เนาะ อย่างน้อยๆเขาต้องกลัวเรา เพราะโดยปกติแล้วจิงโจ้เห็นเราก็จะวิ่งหนีอะค่ะ
คือตามที่เจอในข่าวนะคะ ใน Australia เนี่ยก็จะมีจิงโจ้ต่อยกับคน จิงโจ้ทำร้ายสัตว์เลี้ยง จิงโจ้ทำร้ายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นลักษณะของการสัญชาตญาณของเขาเหมือนจะป้องกันตัวจู่โจมคนก่อน เมื่อคนเข้าไปในเขตที่ที่เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะในฟาร์มแบบนี้ค่ะ
แฟนเตรียมมารถไถมาแล้ว เอาคันไหนมาอีกเนาะพระเจ้าพระคุณเอ้ยอย่าบอกนะว่าเอาคันใหม่มา <laughs> ถ้าเอาคันใหม่มาพังอีกนะพ่อเล่นงานแน่เลยอ่ะเพราะว่าคันเก่าน่ะพังไปแล้วนะคะ แต่ซ่อมได้ใช้งานได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ ดอกไอ้เนี่ยเขาเรียกดอกอะไรนะ เห็นน้องน้อง ที่อยู่ญี่ปุ่นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น้องเขาบอกว่า ดอกเนี่ยค่ะเขาเรียกดอกอะไรนะคะ เอาไปทำน้ำผึ้งได้เขาบอกว่าอย่างนั้น มันมีสูตรนะคะพี่ธนนัทจำไม่ได้ต้องเข้าไปดูอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าก็คงไม่ทำแล้วนะ เพราะว่าที่นี่มีน้ำผึ้ง มีน้ำผึ้งอยู่แล้วอะค่ะ คือพ่อเขาก็เลี้ยงผึ้งด้วย เนี่ยแหละค่ะ ผึ้งละมาดูดเอาเกสร มาดูดเอาน้ำหวานไปอะค่ะ
เอาละค่ะ รถไถมาแล้วนะคะ คนขับก็เตรียมเบาะปรับเบาะให้ ปรากฏว่าเอาคันใหม่มาจริงๆด้วยนะคะ แต่ก็ดีค่ะ พี่ธนนัทจะได้ขึ้นรถแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าคันเก่าเนี่ยไม่มีที่นั่งค่ะ คันใหม่มันจะมีที่นั่งไง คันใหม่เขาจะมีที่นั่งนะคะ ก็สบายหน่อยได้ถ่ายรูป ได้ถ่ายวิวมุมสูงนะคะ เนี่ยค่ะ ขนต้นไม้ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะไปรวมกองๆกันไว้แล้วก็ก่อให้วัวผิงอะค่ะ เนี่ยพวกเขาก็จะมารอกันอยู่อย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะคะ รอที่จะผิงไฟอะค่ะ ตอนนี้พี่ธนนัทต้องต้องปิดเสียงค่ะ เพราะว่า แฟนเขาฟังบอลนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะอยู่บริเวณนี้นะคะ บางตัวเนี่ยจ้องเขาจะมาที่กองไฟตลอดเลยอะ คือเขาหนาวอะค่ะ
No, that's not seen that often. Uh, we do see a lot of out the back goals though, where, where sides push up and win goes.
มาลุมดูอะไรกันเนี่ยฮะ
I think what we've got to realise is coaches coach to win.
ไม่ยอมกระโดดให้ ดูเลย
คือโดยปกติถ้าเขาเห็นรถไถนี่เขาจะกระโดดดีใจใช่ไหม พี่ธนนัทมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะคะ คลิปวัวน้อยกระโดดนี่แหละ โอ้โห เขากระโดดจริงๆนะคะ ไม่ใช่กระโดดอย่างเดียวกระโดดโลดเต้นนะอ่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็เข้าบ้านกันก่อนนะคะ ปล่อยให้เขาผิงไฟกัน หันไปมองนะคะ โอ้เห็นลุมกันเต็มเลยเนี่ยค่ะ พี่ธนนัทกับแฟนก็กลับมาดูอีกรอบหนึ่งฮะ เห็นไหม <laughs> เต็มเลยค่ะ รอบกองไฟเลยนะคะ คือผิงไฟเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ พอแฟนเอาฟืนไปใส่ให้เขา เขาก็พยายามที่จะเข้ามาผิงอะค่ะ คือเขาหนาวมากเลย วันนั้นเป็นวันที่หนาวมากเลยนะคะ อากาศวันนั้น เพราะฝนตกแรงด้วย
อย่าวิ่งมานะ
พี่ธนนัทก็กลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะคะ นั่นก็คือวัวน้อยไล่ชนนะ <laughs> ก็เลยให้แฟนไล่เข้าไปก่อนนะคะ และตัวเองก็หนีขึ้นต้นไม้ด้วยนะคะ
หนีขึ้นต้นไม้อีกตามเคย เนี่ยค่ะ มืออาชีพค่ะ เลี้ยงวัว ถ้าเกิดรู้สึกกลัว รู้สึกว่ากับไม่น่าไว้ใจเนี่ย จะขึ้นต้นไม้ก่อน <laughs> จริงๆต้นไม้นี้ก็ไม่สูงนะ <laughs> ถ้าเขามาก็มาได้นะ เขายืนมองอยู่นู่น
ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ปีนี้พี่ธนนัทก็เคยคุยให้ฟังแล้วเนาะ ปีนี้ไม่ได้แยกแม่แยกลูกกันนะคะ วัวพ่อพันธุ์ อ่า วัวพ่อพันธุ์นี่ตอนนี้ไปอยู่อีกคอกหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าแม่พันธุ์กับลูกเนี่ยไม่ได้แยกกันอยู่นะคะ เขาจะอยู่ด้วยกันแบบนี้เลย โดยปกติแล้วจะมีแต่วัวเด็กทั้งนั้นเลยนะคะ ไร่เนี้ย แต่ปีนี้ไม่มีค่ะ มีแม่ลูกอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเลยอะค่ะ <laughs> ตอนนี้พี่ธนนัทก็หนาวเหมือนกันนะ อ้าวแย่งวัวผิงไฟ <laughs> ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ ปล่อยให้เขาผิงไฟบางตัวเหมือนทำท่าจะวิ่งตามรถไถเหมือนกันนะ
เห็นไหมทุกคน เขาพยายามมาที่กองไฟอ่ะเขาหนาว วิ่งมาเลยเห็นป่ะ
เนี่ยค่ะ การก่อไฟให้วัวผิงนะคะ เขาก็จะมายืนล้อมวงกันอย่างเงี้ยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้ามีวัวเด็กนะ เขาจะมานอนกันกอง น่าสงสารนะเห็นแล้วโอ๊ย <laughs> แต่นี่ยังดีนะคะ เขามีแม่อยู่ด้วย เขาก็จะไม่อ้อนสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเป็นวัวเด็กอยู่เฉพาะในไร่เนี้ยนะ พี่ธนนัทไปไหนไม่ได้เลย เขาจะมายืนลุม <laughs> เหมือนปีที่แล้วนะ โอ้โห <laughs> บางตัวนะหน้าตานี่ดุดันเลย แต่โจรเข้าใส่เลยนะคะ
ค่ะเห็นควันอยู่โน่น อุ๊ยอุ๊ยอยู่โน่น ไปล้อมวงกันอยู่โน่นแล้วนะคะ ส่วนทางไร่นี้ ไม่มีค่ะ ไม่มีไฟ เอาจริงๆ พี่พี่ธนนัทว่าจริงๆ ไร่นี้เขาก็น่าจะหนาวเหมือนกันนะ แต่ว่า ฟืนไม่มีแล้วอะค่ะ ฟืนหมดแล้วเมื่อก่อนก็เคยที่จะก่อให้เขาอยู่นะเนี่ยในไร่เนี้ย ไม่มีฟืนแล้วอะค่ะ ฟืนหมดแล้ว เนี่ยไร่เนี้ย กันนี้ก็จะมีวัวแม่ลูกอ่อน ตอนนี้ไม่เป็นแม่ลูกอ่อนแล้วนะ ลูกเขาโตหมดแล้วนะ บางตัวก็ท้องด้วยนะคะ แต่ไม่น่าจะหนาวแล้วมั้ง <laughs> บางตัวก็ท้อง เดินมาหาใหญ่เลย หนาวเปล่า วันนี้ค่อนข้างหนาวเหมือนกันนะ ดูดู เดินมาหาใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ยวิ่งมาด้วยอ่ะ เอ้าก็วิ่งมาทำไมวะน่ะ โอ้ยวิ่งมาหา ติดรั้วไฟฟ้าอยากคุยด้วยเหรอ ฮะ อยากคุยด้วยใช่ไหม โอ้ยมาเลี้ยงหน้ากันน่ารักจัง <laughs> ฮะ อยากมาคุยด้วยละสิ เออมาเรียงหน้ากระดานเลยเรียงหน้ากระดานตรงรั้วไฟฟ้า เออ คงอยากจะคุยด้วยอ่ะเออ <laughs> หนาวไหมเออไฟกองนี้น่าจะก่อให้เขาผิงได้แต่มันก็ไม่เยอะอะเนาะ อืมโตเป็นหนุ่มแล้วนะเราอ่ะอ่าคุยกันอยู่แมบแมบ แค่สองสามเดือนเองนะคะโตละอ่า ก็เนี่ยแหละค่ะวัวน้อยนะคะที่ไร่ฟาร์มวัวออสเตรเลียค่ะพี่ธนนัทจะไม่พูดถึงนะคะว่าต่อไปจะต้องยังไงต่อนะคะเพราะว่าฟาร์มนี้เป็นฟาร์มเนื้อนะคะเรามาพูดถึงความน่ารักของพวกเขา <laughs> นะคะเวลาเขายังเป็นวัวตัวน้อยอยู่นะน่ารักจริงๆนะคะบางตัวนี่ตาแป๋วเลยนะคะ <laughs> พี่ธนนัทก็ไม่เหงานะคะเวลาอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็สนุกดีอะค่ะวันๆหนึ่งไม่ทำอะไรอะมาคุยกับวัว <laughs> แต่ก็กลัวนะคะกลัวเพื่อนๆจะเบื่อยังไงก็ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากมายจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ